สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้จะเป็นเรื่องของแบบฝึกหัดที่ 10.2 นะคะ การเลือกเครื่องชั่งที่เหมาะสม ในข้อที่ 1 นะคะ ให้เขียน A B C D E F และ G ที่สอดคล้องกับเครื่องชั่งในตารางนะคะ จากภาพนี้จะมีเครื่องชั่งแบบแขวนนะคะ มีพิกัดอยู่ที่ 2,000 กิโลกรัม นั่นคือเครื่องชั่ง A นะคะ ถัดไปเครื่องชั่ง B จะมีพิกัดอยู่ที่ 50 กิโลกรัม ต่อไปนะคะ เครื่องชั่ง C เครื่องชั่ง C สามารถวัดน้ำหนักได้มากเลยนะคะ คือสามารถนำรถขึ้นไปชั่งได้นะคะสำหรับเครื่องชั่ง C ถัดไปนะคะ เครื่องชั่ง D เครื่องชั่ง D นะคะ จะมีพิกัดอยู่ที่ ถ้าดูจากหน้าปัดของเครื่องชั่งนี้นะคะ ตัวเลขสูงสุดคือเลข 60 แสดงว่าสามารถชั่งของที่น้ำหนักไม่เกิน 60 กิโลกรัมได้นะคะ ต่อไปเครื่องชั่ง E พิกัดเครื่องชั่ง E คือ 300 กิโลกรัมนะคะ และเครื่องชั่ง F พิกัดจะอยู่ที่ 3 กิโลกรัมนะคะ ชั่งของที่น้ำหนักไม่เกิน 3 กิโลกรัม และเครื่องชั่ง G พิกัดคือ 200 กิโลกรัมนะคะ ในแต่ละข้อตอบได้มากกว่า 1 คำตอบ เดี๋ยวลองมาดูในข้อที่ 1 ย่อยกันนะคะ ในข้อที่ 1 ฝรั่ง 1 ถุงหนัก 2 กิโลกรัม 2 ขีด น้ำหนักที่ 2 กิโลกรัม 2 ขีด เครื่องชั่งที่เหมาะสมที่สามารถนำมาชั่งนะคะ ก็น่าจะเป็นเครื่องชั่ง D นะคะ เพราะเครื่องชั่ง D ตรงนี้ชั่งได้ที่ไม่เกิน 60 กิโลกรัมนะคะ ก็ใส่ตัว D และเครื่องชั่งที่เหมาะสมอีกก็คือเครื่องชั่ง F เพราะพิกัดของ F คือ 3 กิโลกรัม แต่ว่าฝรั่งเนี่ยหนักแค่ 2 กิโลกรัม 2 ขีด ดังนั้นเครื่องชั่ง F ก็เหมาะสมนะคะ ถัดไปข้อที่ 2 สับปะรด 1 เข่งหนัก 46 กิโลกรัม 7 ขีด เครื่องชั่งที่เหมาะสมนะคะ ถ้า A ก็ถ้าพิกัดอยู่ที่ 2,000 กิโลกรัมก็ค่อนข้างมากเกินไปนะคะ เพราะว่าสับปะรดหนักแค่ 46 กิโลกรัม เครื่องชั่ง B พิกัดอยู่ที่ 50 กิโลกรัม B สามารถชั่งได้นะคะ นอกจาก B แล้วไปดูเครื่องชั่งอื่นนะคะ C เหมาะกับชั่งแบบรถที่แบบหนักนะคะ ก็น่าจะไม่เหมาะกับสับปะรดที่หนักแค่ 46 กิโลกรัม D หนักไม่เกิน 60 ก็สามารถชั่งได้นะคะ เครื่องชั่ง D นอกจากนี้นะคะ เครื่องชั่งที่สามารถชั่งสับปะรดได้อีกก็ E พิกัดที่ 300 กิโลกรัม แล้วเครื่องชั่งนี้ก็มีฐานวางที่เหมาะสม E ก็สามารถชั่งได้นะคะ F พิกัดแค่ 3 กิโลกรัม อันนี้ชั่งไม่ได้ ถัดไปนะคะ G พิกัดอยู่ที่ 200 กิโลกรัม ชั่งได้ไหมก็ชั่งได้นะคะ แต่ว่าไม่เหมาะสม เพราะว่าเครื่องชั่งนี้เป็นเครื่องชั่งน้ำหนักของคน ถ้านำเข่งไปวาง เราอาจจะมองไม่เห็นตัวเลขนะคะ เพราะเข่งอาจจะใหญ่กว่าเครื่องชั่ง ดังนั้นเครื่องชั่ง G ก็น่าจะไม่เหมาะสมนะคะ ข้อที่ 3 แก้วมังกร 1 ลัง หนัก 8 กิโลกรัม 300 กรัม น้ำหนักที่ 8 กิโลกรัมนะคะ เครื่องชั่งที่เหมาะสม ก็น่าจะเป็นอย่างเครื่องชั่ง AB ส่วนใหญ่จะเหมาะกับชั่งของสิ่งที่มีที่แขวนมีที่หิ้วใช่ไหมคะ แต่ว่าในส่วนของแก้วมังกรนี้เป็นลัง ก็น่าจะไม่เหมาะกับ A หรือ B นะคะ C ก็ไม่เหมาะ เพราะว่า C เนี่ยจะต้องชั่งในส่วนของรถยนต์หรือว่าอะไรที่หนักมากๆนะคะ ข้อ D ก็สามารถชั่งได้นะคะ เป็นกิโลกรัมแบบนี้เนาะ ส่วนที่เหลือด้วยน้ำหนักที่แค่ 8 กิโลกรัม ไม่หนักมากนะคะ ก็คงไม่เหมาะกับ E ส่วน F ก็ชั่งไม่ได้ G ก็คงไม่เหมาะ ดังนั้นข้อที่ 3 ก็น่าจะเหมาะกับ D นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ น้ำตาล 1 ซองหนัก 25 กรัม เครื่องชั่งที่เอาไว้สำหรับชั่งสิ่งที่มีน้ำหนักน้อยๆนะคะ จากภาพนี้ก็จะเป็นเครื่องชั่งในข้อ F นะคะ พิกัดจะอยู่ที่ไม่เกิน 3 กิโลกรัม ดังนั้นในข้อที่ 4 น้ำตาล 1 ซองหนัก 25 กรัม ก็จะใช้เครื่องชั่ง F นะคะ ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ มะพร้าวเผา 1 ผลหนัก 900 กรัม คือยังไม่ถึง 1 กิโลกรัมใช่ไหมคะ จากข้อนี้เครื่องชั่งที่เหมาะสมที่จะมาชั่งมะพร้าวเผานะคะ ก็จะเป็นเครื่องชั่งในข้อ D นะคะ และ F ก็ใช้ได้เพราะว่าพิกัดอยู่ที่ 3 กิโลกรัม แล้วก็มะพร้าวเผา 1 ผลหนักไม่ถึง 1 กิโลกรัมนะคะ ก็สามารถใช้เครื่องชั่ง F ได้ ต่อไปข้อที่ 6 นะคะ ใบบัวหนัก 24 กิโลกรัม 800 กรัม เครื่องชั่งคนนะคะ ใบบัวเป็นคน ที่มีน้ำหนักที่ 24 กิโลกรัม 800 กรัม เครื่องชั่งที่เหมาะสมในการชั่งบุคคลแบบนี้ก็จะเป็นเครื่องชั่งในข้อ G นะคะ พิกัดอยู่ที่ไม่เกิน 200 กิโลกรัม ต่อไปในข้อที่ 7 ลูกชิ้น 1 ถุงหนัก 2,500 กรัม 2,500 กรัม ถ้าทำให้เป็นกิโลกรัม 1,000 กรัมเท่ากับ 1 กิโลกรัม 2,500 กรัมก็จะได้ 2 กิโลกรัม ครึ่งนะคะ คือ 2 กิโลกรัมกับอีกครึ่งกิโลกรัม ถ้า 2 กิโลกรัมกว่าๆแบบนี้ เครื่องชั่งที่เหมาะสมก็จะเป็นเครื่องชั่งในข้อ D นะคะ และ F ก็ใช้ได้เพราะว่าพิกัดในเครื่องชั่ง F คือไม่เกิน 3 กิโลกรัม แล้วลูกชิ้นนี้นะคะหนัก 2 กิโลกรัมกว่าๆ ก็ใช้ F ได้ ต่อไปข้อที่ 8 รถยนต์ 1 คันหนัก 1,350 กิโลกรัม ซึ่งน้ำหนักมากเลยทีเดียวนะคะ เครื่องชั่งที่รถยนต์สามารถขึ้นไปชั่งได้ ก็จะมีอยู่เครื่องชั่งเดียวนะคะ คือเครื่องชั่งในข้อ C เครื่องชั่งอื่นไม่สามารถชั่งรถยนต์ได้นะคะ ต่อไปข้อที่ 9 ท่อนเหล็ก 1 ท่อนหนัก 1,700 กิโลกรัม ก็ค่อนข้างหนักมากเลยทีเดียวนะคะ ในการชั่งท่อนเหล็กเป็นท่อนๆ จากข้อนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องชั่งที่เหมาะสมในการชั่งท่อนเหล็กนะคะ จากเครื่องชั่งในภาพนะคะ ท่อนเหล็กมีลักษณะเป็นท่อน ซึ่งในการชั่งอาจจะต้องมีการยกขึ้น โดยใช้อุปกรณ์ที่สามารถแขวนได้ ดังนั้นท่อนเหล็กนะคะ ในการชั่งเครื่องชั่งที่เหมาะสมก็จะเป็นเครื่องชั่งในข้อ A เพราะข้อ A จะมีพิกัดอยู่ที่ 2,000 กิโลกรัม และก็มีตะขอใหญ่ๆนะคะ ในการยกขึ้นมาได้นะคะ ดังนั้นในข้อ 9 การชั่งท่อนเหล็กนะคะ ก็จะต้องใช้เครื่องชั่งในข้อ A ต่อไปข้อที่ 10 ท่อคอนกรีต 1 ท่อน มีลักษณะเป็นท่อนอีกแล้วนะคะ จากข้อนี้เครื่องชั่งที่เหมาะสมก็จะเป็นเครื่องชั่งในข้อ A เช่นเดียวกัน
ต่อไปเป็นแบบฝึกหัดในหน้าที่ 80 นะคะ ข้อที่ 2 เขียน A B หรือ C ที่สอดคล้องกับเครื่องชั่งและเติมหน่วยน้ำหนักที่เหมาะสม จากภาพนี้นะคะมีเครื่องชั่ง A เป็นเครื่องชั่งกิโลแบบมีจานนะคะ เครื่องชั่ง B พิกัด 100 กิโลกรัม ส่วนใหญ่เครื่องชั่งแบบนี้เราก็มักจะเอาไว้ชั่งน้ำหนักของคนใช่ไหมคะ ต่อไปในเครื่องชั่ง C พิกัด 3 กิโลกรัม นั่นคือไม่เกิน 3 กิโลกรัม ส่วนใหญ่เครื่องชั่งนี้ก็จะเอาไว้ชั่งสิ่งที่ไม่ได้มีน้ำหนักมากนะคะ จะสังเกตได้ว่าในข้อ A พิกัดอยู่ที่ 5 กิโลกรัม เพราะว่าเครื่องชั่งนี้นะคะ มีตัวเลขที่มากที่สุดคือเลข 5 นั่นก็คือ 5 กิโลกรัมนั่นเอง ส่วน B คือ 100 กรัม ไม่เกินนี้นะคะ และ C ก็คือ 3 กิโลกรัม ต่อไปเรามาดูในข้อที่ 1 นะคะ ปูม้า 8 ตัว เครื่องชั่งที่เหมาะสมนะคะ ปูม้า 8 ตัว น้ำหนักก็คงจะไม่มาก แต่ก็ไม่ได้น้อยเกินไปใช่ไหมคะ ในการชั่ง เครื่องชั่ง A ก็ค่อนข้างที่จะเหมาะสมนะคะ ส่วน B พิกัด 100 กิโลกรัม คิดว่าปูม้าแค่ 8 ตัว น่าจะไม่ต้องใช้เครื่องชั่ง B นะคะ แล้วก็เครื่องชั่ง C ดูจากลักษณะเครื่องชั่งแล้วนะคะ ก็ไม่น่าจะวางปูม้า 8 ตัวได้ แล้วก็ไม่หล่นใช่ไหมคะ คือเครื่องชั่งที่เหมาะสมในข้อ 1 ปูม้า 8 ตัวก็น่าจะเป็นเครื่องชั่งในข้อ A นะคะ น้ำหนักนะคะ โจทย์ให้เลข 2 มา ซึ่งในวงเล็บให้เราเลือกระหว่างกิโลกรัมแล้วก็กรัม ให้ 2 มานะคะ ปูม้า 8 ตัว น้ำหนักที่เหมาะสมก็น่าจะ 2 กิโลกรัมนะคะ เพราะว่าถ้า 2 กรัมก็คือเบามากนะคะ ซึ่งไม่น่าจะเป็นไปได้ ดังนั้นหน่วยที่เหมาะสมก็คือกิโลกรัมนะคะ ต่อไปในข้อที่ 2 น้ำหนักของแม่ขุน อันนี้คือน้ำหนักของคนนะคะ แน่นอนว่าเครื่องชั่งที่เหมาะสมที่สุดก็คือเครื่องชั่งในข้อ B นะคะ เพราะว่าเครื่องชั่ง A น้ำหนักแค่ 5 กิโลกรัม ส่วน C น้ำหนักก็แค่ 3 กิโลกรัมนะคะ ในส่วนของน้ำหนักนะคะ ให้ 45 มา แน่นอนว่าน้ำหนักที่เหมาะสมก็น่าจะเป็นกิโลกรัมนั่นเอง ต่อไปในข้อที่ 3 นะคะ ผงฟู 3 ช้อนโต๊ะ ผงฟูนะคะ มีลักษณะเป็นผง ซึ่งค่อนข้างเบา จากเครื่องชั่ง A B C เครื่องชั่งที่เหมาะสมในการชั่งสิ่งที่เป็นผงและมีน้ำหนักเบาแบบนี้ก็จะเป็นเครื่องชั่งในข้อ C นะคะ น้ำหนัก 48 ผงฟู 3 ช้อนโต๊ะ ช้อนโต๊ะก็คือช้อนที่เราใช้รับประทานอาหารใช่ไหมคะ 48 กิโลกรัมไม่น่าจะถึง เพราะถ้า 48 กิโลกรัมนี่เทียบเท่ากับน้ำหนักของคนเลยทีเดียวใช่ไหมคะ ดังนั้นข้อนี้หน่วยที่เหมาะสมก็น่าจะเป็นกรัมนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ นักเรียน 1 คน ข้อนี้เป็นการชั่งคนอีกแล้วนะคะ ซึ่งเครื่องชั่งที่เหมาะสมในการชั่งน้ำหนักของคนก็คือเครื่องชั่งในข้อ B น้ำหนัก 49.2 แน่นอนว่าหน่วยที่เหมาะสมก็คือกิโลกรัมนะคะ ต่อไปในข้อที่ 5 นะคะ สตรอเบอรี่ 1 ตะกร้า เครื่องชั่งที่เหมาะสมในการนำมาชั่งผักผลไม้หรือเนื้อสัตว์ ก็น่าจะเป็นเครื่องชั่งในข้อ A นะคะ น้ำหนัก 1.8 หน่วยที่เหมาะสมก็คือกิโลกรัมนะคะ ถัดไปในข้อที่ 6 เป็ดย่าง 2 ตัว เครื่องชั่งที่เหมาะสมนะคะ ก็น่าจะเป็นเครื่องชั่งในข้อ A นะคะ หนัก 2.5 กิโลกรัม ถัดไปในข้อที่ 7 นะคะ ไข่ไก่ 2 ฟอง ไข่ไก่แค่ 2 ฟอง น้ำหนักก็ไม่น่าจะหนักมากใช่ไหมคะ ดังนั้นเครื่องชั่งที่เหมาะสมในการชั่งสิ่งที่มีน้ำหนักไม่มากแบบนี้ ก็น่าจะเป็นเครื่องชั่งในข้อ C นะคะ ที่มีพิกัดอยู่ที่ 3 กิโลกรัมเท่านั้นเอง ดังนั้นไข่ไก่ที่มีแค่ 2 ฟอง ก็ควรที่จะนำไปชั่งในเครื่องชั่ง C นะคะ น้ำหนัก 112 ถ้าเราใช้กิโลกรัม นั่นหมายความว่าจะหนักมากเลยทีเดียวใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้าโจทย์ให้ 112 มาแบบนี้ หน่วยก็น่าจะเป็นกรัมนะคะ หรือประมาณ 1 ขีดกว่าๆนะคะ ต่อไปในข้อที่ 8 น้ำมะนาว 1 ถ้วย น้ำมะนาว 1 ถ้วยนะคะ น้ำหนักให้ 250 มา แน่นอนว่าถ้าน้ำมะนาวแค่ถ้วยเดียว ไม่น่าจะใช้น้ำหนัก 250 กิโลกรัม หน่วยด้านหลังเป็นกรัม ถ้า 250 กรัมแบบนี้นะคะ แสดงว่าน้ำหนักแค่ 2 ขีดครึ่ง เครื่องชั่งที่เหมาะสมก็ต้องเป็นเครื่องชั่งที่ไม่ต้องการน้ำหนักที่มากเกินไป ดังนั้นเครื่องชั่งที่เหมาะในการนำมาชั่งน้ำมะนาว 1 ถ้วยก็จะเป็นเครื่องชั่งในข้อ C นะคะ ต่อไปเป็นแบบฝึกหัดในหน้าที่ 81 นะคะ ข้อที่ 3 เติมหน่วยน้ำหนัก กรัม ขีด กิโลกรัม หรือว่าตัน จากข้อนี้นะคะ หน่วยตันจะมีค่าเท่ากับ 1 ตันนะคะ จะมีค่าเท่ากับ 1,000 กิโลกรัม ซึ่งค่อนข้างหนักมากๆเลยทีเดียวนะคะ ในหน่วยของตันหรือว่าเมตริกตันนะคะ ในข้อที่ 1 หวี แปรงหวีผมหนัก 215 ให้ 215 มา และหวีก็ไม่น่าจะหนักมากใช่ไหมคะ ดังนั้นหน่วยที่เหมาะสมก็น่าจะเป็นหน่วยที่เล็กสุดก็คือกรัมนะคะ เพราะถ้า 215 ทำให้เป็นขีด ก็จะได้อยู่ที่ 2 ขีดกับอีก 15 กรัมนะคะ แต่ถ้าเราใช้ 215 ขีดเลย อันนี้น้ำหนักก็ถ้าทำให้เป็นกิโลกรัมนะคะ ก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 21 กิโลกรัมกว่าๆเลย ดังนั้นหวีน้ำหนักไม่ได้มากขนาดนั้นใช่ไหมคะ หน่วยที่เหมาะสมก็คือกรัมนั่นเอง ต่อไปในข้อที่ 2 มังคุด 2 ผล มังคุดแค่ 2 ผลนะคะ หนัก 2 ถ้า 2 กรัม คือเบามากๆนะคะ ดังนั้นหน่วยที่เหมาะสมก็น่าจะเป็นหน่วยที่ใหญ่ขึ้นมานิดนึง นั่นก็คือหน่วยของขีดนั่นเอง หนัก 2 ขีดนะคะ เฉลี่ยแล้วต่อ 1 ลูกก็น่าจะประมาณลูกละ 1 ขีดนะคะ ต่อไปในข้อที่ 3 กระเป๋านักเรียนหนัก 1,120 ตัวเลขค่อนข้างมากเลยนะคะ ดังนั้นกระเป๋านักเรียน 1 ใบให้เลขมาเยอะขนาดนี้ หน่วยที่เหมาะสมก็น่าจะเป็นหน่วยที่เล็กนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้ขีดแสดงว่ากระเป๋าใบนี้ก็หนัก100กว่ากิโลเลย ซึ่งเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นหน่วยที่เหมาะสมก็คือกรัม ถ้าทำให้เป็นกิโลกรัมก็จะได้ 1 กิโลกรัมกับอีก 120 กรัมก็ค่อนข้างเหมาะสมนะคะ ต่อไปในข้อที่ 4 เค้กวันเกิดหนัก 9 จากเค้กก้อนนี้นะคะ ให้เลข 9 มา ถ้าใช้กรัมก็จะเบามากๆ ก็จะเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะ ดังนั้น หน่วยที่เหมาะสมก็คือ 9 ขีด เพราะถ้าใช้กิโลกรัมแสดงว่าเค้กก้อนนี้ก็หนักมากๆเลยทีเดียว ซึ่งจากภาพเค้กก็ไม่ได้ก้อนใหญ่ขนาดนั้นนะคะ ต่อไปในข้อที่ 5 นะคะ วัวหนัก 130 วัว 1 ตัวนะคะ ค่อนข้างตัวใหญ่ ดังนั้นถ้าใช้กรัมหรือขีด ก็จะเบาเกินไป หน่วยที่เหมาะสมของน้ำหนักวัวตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นกิโลกรัม ต่อไปในข้อที่ 6 นะคะ ช้างหนัก ข้อนี้มีตัวเลขมาให้2ตัวนะคะ คือเลข 3 ด้านหน้าและ 145 ด้านหลัง แสดงว่าในช่องว่างเราต้องใส่หน่วยถึง 2 หน่วยด้วยกัน ช้างนะคะเป็นสัตว์ที่ตัวใหญ่มากๆใช่ไหมคะ น้ำหนักก็จะแบบค่อนข้างมากเลยทีเดียว ดังนั้นให้เลข 3 มา หน่วยที่เหมาะสมก็คือตันนะคะ ถ้าคิดเป็นกิโลกรัมก็จะอยู่ที่ 3,000 กิโลกรัม 145 ด้านหลังหน่วยที่ถัดลงมาจากตันก็คือกิโลกรัมนะคะ ต่อไปในข้อที่ 7 น้ำมันพืช 2 ขวดหนัก 2,350 จากข้อนี้ให้ตัวเลขที่ค่อนข้างมากมาเลยนะคะ ดังนั้นตันเป็นไปไม่ได้ กิโลกรัมก็เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าน้ำมันพืชแค่ 2 ขวด หน่วยที่ถัดลงมา ก็น่าจะเป็นกรัมนะคะ ซึ่ง 2,350 กรัม ก็จะมีค่าอยู่ที่ 2 กิโลกรัมกว่าๆนะคะ ก็ค่อนข้างเหมาะสม ต่อไปในข้อที่ 8 นะคะ รถบรรทุกทรายหนักให้ 3,105 มา ซึ่งตัวเลขก็ค่อนข้างมากนะคะ แล้วทรายในรถบรรทุกนี้ก็น่าจะค่อนข้างเยอะแล้วก็หนัก ดังนั้นถ้าใช้ตัน มันก็จะหนักเกินไปนะคะ ก็ควรที่จะใช้หน่วยที่เล็กลงมาอีกนิดนึง นั่นก็คือหน่วยกิโลกรัมนั่นเองนะคะ หรือถ้าทำให้เป็นตัน รถบรรทุกทรายนี้ก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่ 3 ตันกับอีก 105 กิโลกรัมนั่นเองนะคะ ต่อไปในข้อที่ 9 ขนมปังหนัก 220 ตันตัดได้เลย กิโลกรัมก็หนักเกินไป ขีด ถ้า 220 ขีดก็จะอยู่ที่ 22 กิโลกรัมก็ยังหนักอยู่นะคะ ดังนั้น 220 นี้หน่วยที่เหมาะสมก็คือกรัม ถ้าทำให้เป็นขีดก็จะอยู่ที่ 2 ขีดกับอีก 20 กรัมนั่นเองนะคะ ต่อไปในข้อที่ 10 ตู้เย็นหนัก 59.25 น้ำหนักของตู้เย็นนะคะ ตัวเลขที่ให้มาไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นถ้าเราใช้กรัม ซึ่งเบามากก็คงไม่ใช่ ใช้ขีดก็จะอยู่ที่ประมาณ 5 กิโลกรัมกว่าๆก็ไม่น่าจะใช่ ดังนั้นหน่วยที่เหมาะสมก็น่าจะเป็นกิโลกรัมนะคะ เพราะถ้าใช้หน่วยตัน ซึ่งน้ำหนักของตันก็น่าจะต้องมากกว่านี้นะคะ ใหญ่กว่านี้ ดังนั้นหน่วยที่เหมาะสมของตู้เย็นก็คือกิโลกรัมนั่นเองนะคะ